อย่างที่ทราบนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมนะครับของคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า อืม
ก็คือเอาง่ายๆคือมันมีหลายเรื่องในการคณะกรรมการชุดนี้
อ่า ว่าจะทำอะไรบ้าง
ใช่แต่หลักๆเนี่ยทุกคนก็โฟกัสกันว่าดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละเป็นเรื่องเป็นพระเอก
อืม ครับ
นะครับที่หลายคนก็รอกันอยู่เพราะแจกไปแล้ว2รอบ
รอบแรกก็เปราะบางไปแล้วใช่ไหมรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งก็ผู้สูงอายุเกิน60ขึ้นไปทีนี้เอาละไอ้คนวัยทำงานเนี่ยเอาเว้ย
นะครับ ผู้สูงอายุ ใช่ มันต้องตาเราแล้ว
รอบ3ต้องได้แล้วเพราะว่าเขาไปให้ลงทะเบียนตั้งแต่รอบนู้นแล้วว่าลงใส่ชื่อไว้ก่อน
เอาคุณลงหรือยังเขาลงกันหมดแล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวจะให้แบบรอบ3เนี่ยแต่โอเคทุกคนรับรู้ตรงกันรอบ3จะเป็น wallet เป็นดิจิตอลวอลเล็ต
ไม่ใช่เงินสด
แต่ว่าทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเอาละถึงคนวัยทำงานแล้วฉันเสียภาษีเสียตังค์ฉันจะได้กลับคืน
ตอนนั้นโอ้โหแหกตาโหลดแอปอะไรนะทางรัฐ
ทางรัฐ
โอ้โห
เออ
ส่งกันเต็มไปหมด
ครับสุดท้าย
ปรากฏ วันนี้ประชุมเสร็จเรียบร้อย
อืม
อนุมัติออกมาเป็น เฟส 3 จ่ายให้กับคนอายุ
อ่า
16-20
อ๋อจ่ายจริง
จ่ายจริง
แต่
16-20
16 ถึง 20
ใช่ก็เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
10,000 บาทที่เป็นดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
นะครับคาดว่าจะจ่ายเนี่ยในช่วงไตรมาส 2 ถึงช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้
ครับ
กับกลุ่มที่ลงทะเบียนอายุ 16-20 ปี
อืม
จริงๆนะก่อนที่จะไปประชุมเนี่ย
ครับ
คุณพิชัยเนี่ยรัฐมนตรีคลังเนี่ยแง้มๆกับนักข่าวเข้าไปแล้ว
หมอ
บอกเฮ้ยวันนี้มีข้อสรุปเบื้องต้นเดี๋ยวเข้าไปประชุมกับคณะกรรมการก่อนว่าอาจจะจ่ายแค่ 16-20 นะครับพอประชุมเสร็จนายกเป็นประธานก็เบ็ดเสร็จออกมาก็ตามที่คาดการเลยนะครับโดย
อ่า
10,000 บาทเฟส 3 เบื้องต้นนะครับก็กลุ่มเป้าหมายก็คืออย่างที่บอกครับ เป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับอายุ 16-20 2.7 ล้านคน นะฮะซึ่งคุณพิชัยบอกว่าก็เป็นกลุ่มนักเรียนนะเป็นวัยเรียน 16 ก็แหละม
มสี่
.4
อืม
ถึง 20ก็
มปลายแหละ
20ก็
มปลายถึงมหาลัยปี
ปี 2
ประมาณปีหนึ่งปีสองช่วงนั้น
ใช่ ก็เป็นกลุ่มวัยเรียนนะครับซึ่งคุณพิชัยบอกว่าก็เป็นการนำเงินไปช่วยเหลือพ่อแม่ได้
อ๋อเขาใกล้จะเปิดเทอมไง
ช่วยเหลือพ่อแม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี่ยช่วงประมาณไตรมาสสองเนี่ยเออมันช่วงเปิดเทอมพอดี
ค่าเทอมใช่ไหม วิธีใช้คือต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐระบบดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อสแกน QR Code
อืม
นะครับ ยังคงต้องใช้ในพื้นที่เขตอำเภอเมืองขออภัยอำเภอที่มีชื่ออยู่ตามทะเบียนบ้าน
อืม
นะซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายคนก็ไปเอ๊ะหรือเขาจะเปลี่ยนเป็นจังหวัด
ครับ
ปรากฏยังเป็นอำเภอนะฮะตามทะเบียนบ้านนะครับเริ่มจ่ายไตรมาส 2หรือไตรมาสหรือต้นไตรมาส 3เงื่อนไขการใช้นะครับรัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่า
อืม
ก็ ไอ้เงื่อนไขตามเดิมเนี่ยอย่างเช่น สินค้าต้องห้าม นะ negative list ต่างๆเนี่ยตัดออกหมดเลย นะครับสินค้าต้องห้ามตัดออก
อ้าวนี่ก็เงื่อนไขก็น้อยลง
ใช่
ถูกไหม
แกยกตัวอย่างบอกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นร้านค้าที่เป็นร้านขายสุราเนี่ย คุณไปร้านค้าสุราเนี่ยไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้
อ่า
ไปร้านขายเหล้าเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าคุณไปร้านขายของเบ็ดเตล็ด แล้วเขามีสุราอยู่ในนั้น
อืม
อันนี้ไม่ห้าม ไม่ห้ามนะถ้าเกิดว่าตัดลักษณะของสินค้าต้องห้ามออกไปแต่อาจจะเป็นวิธีการร้านค้าต้องห้ามที่ไม่ให้ลงทะเบียนเช่นร้านขายเหล้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะ เปิดให้จ่ายค่าเทอมค่าน้ำได้ จ่ายค่าเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ นะ แล้วก็ร้านทุกประเภทเนี่ย สามารถถอนเงินสดออกมาได้ด้วย คือแต่ก่อนเนี่ยมันจำกัดที่ว่า ต้องเป็นร้านที่เข้าระบบภาษีฮะ
อืม
ต้องเป็นร้านที่เข้าสู่ระบบภาษีเท่านั้นถึงจะถอนออกมาได้
อืม
จำได้ไหมตอนแรกบอกว่าถอนได้เนี่ยต้องเป็นการวนรอบที่2แล้วด้วย คือผมเป็นลูกค้าคุณอ๊อกเป็นพ่อค้า
อืม ครับ
ผมซื้อคุณอ๊อกคุณอ๊อกขึ้นเงินไม่ได้คุณอ๊อกต้องเอาไปซื้อวัตถุดิบมาทำอีกทีนึง
อ๋ออ๋อใช่
เจ้าของวัตถุดิบคนที่2ถึงจะไปขึ้นเงินได้อันนี้ตัดทิ้งแล้ว
ใช่ โอ้นี่ก็ปลดไปเยอะเหมือนกันนะ
ปลดล็อกเลย
อืม
ตัดทิ้งแล้วคุณอ๊อกเป็นพ่อค้าคุณอ๊อกไปขึ้นเงินได้เลย
ครับ
คุณอ๊อกไม่อยู่ในระบบภาษีก็ขึ้นได้
อืม
นะฮะ หลังจากนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับอย่างที่บอกแล้วก็เริ่มต้นโครงการไตรมาส 2คือเมื่อเช้าเนี่ยมีแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังไปอ้างกับรายการของพี่ยุทธ
อืม
เรื่องเล่าเช้านี้บอกว่าอาจจะจ่ายก่อนสงกรานต์ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
โอ้ยถ้าก่อนสงกรานต์ก็ไวมากเลยนะเนี่ย
อีก3 อาทิตย์เองอะ
นี่ 2 อาทิตย์เออไวนะ 2-3อาทิตย์
2 อาทิตย์เอง นะครับส่วนเหตุผลว่าทำไมให้กลุ่ม 16-20 เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนถาม
อืม ครับ
คุณเผ่าภูมินะครับคุณเผ่าภูมิบอกว่า 16-20 เนี่ยมีอยู่2,700,000 คน กลุ่มนี้เนี่ยเขามี ความตื่นรู้ทางเทคโนโลยีสูง
อ่า
นะคือสามารถใช้แอปพลิเคชันได้คล่องว่างั้นเถอะ
ครับ
ทันเทคโนโลยี
อืม
มีความสามารถในการใช้จ่ายสูงกว่ากลุ่มอื่น นะครับสูงกว่ากลุ่มอื่น แล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มต่อไปเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมเม็ดเงินไว้แล้วนะฮะ 1.5 แสนล้าน นะครับแต่จะใช้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับจะใช้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมอาจจะเป็นช่วงไตรมาส 3อาจจะเป็นช่วงไตรมาส
อืม
3นะ ก็จะพิจารณากันไปแต่ละกลุ่มแตกต่างกัน แต่วันนี้เห็นชอบในหลักการนี้เบื้องต้นก่อนนะ นี่
สรุป
ปรากฏว่า
ครับ
คนก็มีความกังวลนะคุณออกไอเรื่องเมื่อกี้ที่เราคุยเนี่ยบอกเฮ้ยมันจะมีคนเอาไปเติมเกมป่ะ
อืม ครับ
เด็ก16อ่ะ
คือด้วยวัยนี้ใช่ไหมคือมันก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะแล้วด้วยวัยนี้โดยปกติแล้ว
<coughs> อืม
ซึ่งอันนี้ยอมรับตรงๆนะไม่รู้ว่า
อืม
สมัยนี้กับสมัยผมเหมือนกันหรือเปล่าหมายถึงว่าในช่วงวัยเวลาเดียวกันเนี่ยนะคือมันก็มีคำถามขึ้นมาว่าการที่แจก
อ่ะอ่ะ
เงินหมื่นในช่วงเวลาเนี้ย ในกับวัยเนี้ย
อืม
เขาจะนำไปใช้อะไรได้บ้าง
ตอนคุณ 16อ่ะคุณทำอะไรคุณใช้เงินทำอะไร
อ่า ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะอยู่ต่างจังหวัด
ม.4 ม.5 ม.6อ่ะ
ก็ใช้แค่กินข้าวจริงๆนะอันนี้พูดจริง
กินข้าวจ่ายค่าเทอมซื้อขนมกิน
เออแค่นั้นนะอ่ะซื้อเสื้อผ้าบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก
อ่า มีไหมไปซื้อเกมบอย
ไม่
ฮะ
ไม่ไม่ได้ซื้อเออ
ไม่มีเครื่อง PlayStation
ส่วนใหญ่มีคนซื้อให้
อ๋อ
ถ้าซื้อนะไม่ซื้อเองอะ
อ่า
<laughs> เล่นของเพื่อน
ไอ้ผมว่า
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยมีคำถามไงว่าเออแล้ว ได้มาเป็นอย่างงี้จะแต่เขาก็บอกว่า หนักไปทางว่ามันเป็นช่วงเวลาเปิดเทอม
พฤษภาพอดี
ก็อาจจะไปใช้ในการซื้อเสื้อผ้านักเรียนซื้อ
อืมอืม
รองเท้าซื้ออะไรก็ว่าไปอุปกรณ์ทางการเรียน
ใช่ใช่
มันก็จะกระตุ้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วบวกกับว่าด้วยวัยนี้เขาสามารถใช้เทคโนโลยีได้เพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องกับเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตใช่ไหมมันก็ได้
อืม อ่า ครับอย่างวันนี้มีคนเป็นห่วงอย่างคนหนึ่งสว
แต่กำลังบอกว่ามันมีความเป็นห่วงไง
ใช่
ว่าด้านหนึ่งเอ๊ะแต่ว่าเด็กสมัยนี้ด้วยหนึ่งเทคโนโลยีมันไปไกลสองคือสมัยนี้เนี่ยด้วยความเทคโนโลยีมันไปไกลเนี่ยมันก็นำไปสู่การที่มันมีเกมใหม่ๆมีแอปพลิเคชันใหม่ๆในโทรศัพท์มือถือ
เออ เดี๋ยวนี้เขา สั่งทางมือถือได้
ใช่ไหมที่มันเราไม่ต้องไปซื้อเครื่องเพลย์อะไรแล้วไงแต่เราสามารถเล่นในมือถือได้
อ่า แล้วก็ซื้อเติม
และ
item
มันก็มีช่องทางว่าถ้าคุณอยากเก่งขึ้นถ้าคุณอยากแบบมี
อ่า
โอกาสผ่านด่านมากขึ้น
ตัวละครสวยๆ
คุณก็สามารถที่จะเติมได้ก็คือเติมเงินเข้าไปในระบบแล้วก็ไปเติมในเกมอีกทีนึง
อืม อ่า
อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความกังวลว่าเอ๊ะ
ใช่
ซึ่งอันนี้มันก็ถกเถียงได้นะผมว่ามันก็มีมุมที่ถกเถียงอยู่ว่าแล้วถ้าเขาได้เงินนี้ไปแล้วเขาจะไปเติมตรงนั้นเนี่ยมันจะกระตุ้นไหม
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ยมันก็มีความกังวลตรงนั้นมา
ฮะ หรือไปซื้อของผ่านออนไลน์
อ่า
แอปสีอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมซึ่งหลายคนก็บอกไอ้สินค้ามันก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในมาจากประเทศจีนเนี่ย
ครับ อ่า
มันจะกระตุ้นบ้านเราหรือเปล่า
อ่า
อย่างวันนี้สวพิญญาพัฒน์เนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บอก
ครับ
ก็ กรณีที่ให้กับคนอายุ 16-20 ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเด็กอยู่
อืม
นะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องดีทำให้เกิดสภาพคล่องแต่อยากจะให้ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งให้ความรู้กับเด็กกับผู้ปกครองหน่อย
อืม
ว่าได้เงินไปแล้วเนี่ยควรไปใช้อย่างไรให้ถูกวิธี
ครับ
ไม่ใช่นำไปกินไปเที่ยวเล่น
อืม
นะครับการไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมน่าจะเป็นประโยชน์
อืม
นะฮะแล้วก็ต้องดูหลักการเพราะบางคนเนี่ยมองว่าเด็กเนี่ยได้เงินดิจิตอลไปแล้วเนี่ยจะไปเติมเกมไปทำอะไรก็บอกว่าอันนั้นก็ไม่เหมาะสม
ครับ อืม
นะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานเป็นหลักผู้ใหญ่ก็ต้องให้ความรู้กับเด็กนะส่วนเรื่องความคุ้มค่าก็อยากให้มองเรื่องการพัฒนามากกว่า
อืม
เนี่ย คือแต่บางคนเขาก็รู้สึกอย่างนี้ไงคุณออกว่า
ครับ
ให้เข้าไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะทำอะไร
อืม
คุณให้แล้ว
ให้ก็คือให้
ให้ก็คือให้
อืม
อย่าไปถามว่าเอาไปทำอะไร
แต่วันนี้ทางฝั่งเพื่อไทยเขาก็ยืนยันนะว่าเขาคิดมาดีแล้ว นะฮะแล้วก็ไม่ห่วงว่าจะไปเติมเกมอะไรเนี่ยนะฮะ เนี่ยเขาก็ยืนยัน ตรงนี้คุณชนิน
เออเออ
รุ่งธนเกียรติ แกก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน นะครับถึงเรื่องการแจกเฟส 3เนี่ยบอกว่างบประมาณของรัฐที่เตรียมไว้สำหรับโครงการนี้มีอยู่แล้วที่เริ่มเฟส 3ด้วยอายุกลุ่มนี้ก็คือว่าเป็นเพราะการเปลี่ยนระบบจ่ายเงินจากเดิมเป็นเงินสดเปลี่ยนเป็นออนไลน์จึงต้องมีการสอบระบบผมว่าฝ่ายค้านก็น่าจะเข้าใจนะฮะเพราะว่าการบริการต่างๆเนี่ยมีเรื่องที่เราต้องทำเพื่อการทดสอบเพื่อทดลองก่อนว่าถ้าเราจะใช้ระบบใหม่เนี่ยมันจะมีความพร้อมไหม
อืม ครับ
มันจะติดขัดอะไรหรือเปล่านะฮะก็เลยมาเริ่มที่กลุ่มนี้ก่อนถ้ากลุ่มนี้
อืม
เพราะกลุ่มนี้เขาเรียนรู้เร็วใช้งานเป็นอยู่แล้ว
เด็กเข้ามือถือ
ถ้ากลุ่มนี้ใช้งานได้ก็โอเคมันจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยเสริมกลุ่มอื่นในอนาคต
อืม
นะฮะทีนี้ก็นี่แหละคำถามที่เราคุยกันแหละคุ้มหรือเปล่า
อืม
แจกกลุ่มนี้คุณชนินแกบอกว่าได้ประเมินเรื่องความคุ้มค่าตั้งแต่แรกแล้วเราอยากจะแจกแค่ทุกกลุ่มดังนั้นไม่มีประเด็นที่จะให้กลุ่มไหนเป็นพิเศษ นะฮะ เนี่ยก็เป็นอีกความเห็นหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเขาถามเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าไหม
อ่าอ่าอ่า
เพราะมันก็มีเสียงวิจารณ์เรื่องนี้นะว่าการที่คุณเลือกมาแจกกลุ่มนี้ก่อนเพราะคุณต้องการที่จะซื้อเขาเรียกอะไรสร้างความนิยมในกลุ่ม
เออ
Gen Z หรือเปล่า ในกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือเปล่าเพราะเขาจะเป็น
ใช่ใช่ เออ
new voter ในการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยนะฮะ
คนอายุ16นี่อีก2 ปีก็18พอดี
ใช่ไง
อืม
ทางคุณวิสุทธ์นะซึ่งอยู่ในเฟรมตรงนี้ด้วยเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นนโยบายนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีก็เติมเงินให้ชาวบ้านจะไปซื้อเสียงล่วงหน้าได้ยังไงเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วอยากให้ไวสุดก็ต้องใช้ระบบนี้ นะฮะแล้วก็ ผมกลับบ้านไปชาวบ้านดีอกดีใจได้เงินมา 4-5 หมื่นทำห้องน้ำทำห้องครัวใหม่เขาก็บอกก็นี่ก็เป็นจุดดี ส่วนไอ้ความกังวลของสวที่ว่าจะแจกเฟส 3แล้วจะนำไปเติมเกมหรือเปล่าเนี่ยนะคุณวิสุทธ์บอกว่าสวจะคิดอย่างไรอันนี้ไม่ทราบแต่ระบบนี้เนี่ยรัฐบาลคิดไว้ดีแล้วที่จะมีการทดลองใช้เฟส 4ก็รอไม่นานเดี๋ยวได้อยู่แล้ว
อืม
ตามเป้า
อืม
อันนี้คือทางฝั่งของเพื่อไทยทีเนี้ยผมก็พยายามเฝ้าดูว่าวันนี้จะมีปฏิกิริยาจากฝั่งฝ่ายค้านออกมาหรือเปล่า
ครับ อืม
นะฮะโดยเฉพาะคุณศิริกัญญาเนี่ย
ฮะ
แกเป็นเจ้าแม่ตรวจสอบวอลเล็ตอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
เมื่อวานเนี่ยแกเพิ่งโพสต์ใน Facebook แต่ว่าผลมันยังไม่ทราบ
เมื่อวานเนี่ยยาวเลย อืม
นะฮะแต่วันนี้เท่าที่ดูใน Facebook คุณศิริกัญญาเนี่ยก็ยังไม่ได้แสดงความเห็นอะไรเรื่องนี้ออกมาเพียงแต่ว่า
อ่า
เมื่อวานเนี่ยแกบอกว่า3ข้อสยองของดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
แต่ผมว่าไอ้ข้อ3เนี่ยมันน่าจะพอเอามาต่อยอดคุยวันนี้คุณใหม่บอกว่าข้อ3เนี่ยก็คือเงินไม่พอแจก แต่ก็จะแจกให้ได้ตอนนี้เหลือเงินบนหน้าตักพอแจกกับ15ล้านคนแต่มีผู้ลงทะเบียนและคาดว่าจะผ่านเกณฑ์เกือบ20ล้าน
อืม
ถ้าไม่จับไม้สั้นไม้ยาวว่าใครจะได้เงินก็ต้องตัดช่วงอายุบางช่วงออก
อืม
พรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าช่วงอายุไหนจะได้ก่อนช่วงอายุไหนจะถูกตัดส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ยังต้องลุ้นต่อไปว่าจะแจกอย่างไร
อืม
เนี่ยแกทำนายไว้เมื่อวาน
ฮะ
แล้วต้องตัดจริง ก็คือตัด
ใช่
วัยทำงานออกก่อน ให้วัย วัยเด็กก่อน
วัยเรียน
วัยรุ่นก่อน
วัยเรียนวัยรุ่น
วัย เรียนก่อน
อืม
เดี๋ยวคงดูความเห็นฝ่ายค้านว่าเขาจะว่ายังไงในส่วนนี้
ครับก็เดี๋ยวแกคงโพสต์ดีไม่ดีคืนนี้เราดูแล้วกัน
ตามมานะครับ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เห็นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อว่า
อืม อืม
หลังจากนี้จะมีเฟสต่อมาไหม
โอ้คุณดักแล้วถ้าเกิดออกเลยเขาบอกเฟส4ใช่ไหมเฟส4ให้เท่าไหร่20
ครับ
ถึง 30เหรอ
อ้าว แล้ว30 ถึง 40ไปไหน
รอเฟส5
เฟส5 อ๋อ
เออซอยไปเรื่อย
กลัวจะไม่ได้ไงดิ
เออ
กลัวมันจะมีอะไรก่อนนะดิ
ใช่ไหม เออโอ้โหมันจะยาวไปนะใช่ไหมเอะอะปุ๊บปั๊บมีเรื่องก่อนปีหน้าอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ทันได้ไง มันก็จะไม่ได้นะ
ไม่คนอายุ59อยู่เฟสไหน
ใช่ นะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนTV ด้วยนะครับ